หนิงเขินแรงหลังสาวหล่อคนนี้บุกเซอร์ไพรส์วันเกิดถึงบ้าน ก่อนอื่นเลยต้องขออวยพรให้ผู้จัดละครคนเก่งอย่างหนิงปณิตา มีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2563 เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอ งานนี้ครอบครัวและเพื่อนๆคนสนิทก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานวันเกิดในครั้งนี้ด้วย โดยปีนี้มาในธีม เน้นสีน้ำเงิน ซึ่งในงานนี้อั้มพัชราภา เม ปุ๊กลุกฝนทิพย์ เมพิชชนาธิ์มาร่วมงานและอีกหนึ่งเพื่อนสนิทกระแตศุภาสรที่ขนเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่มามอบให้เจ้าของวันเกิดถึงบ้าน โดยสาวกระแตนั้นได้พาสาวหล่ออย่างตีนาสุพนาถจิตตลีลา ซึ่งเป็นนักแสดงที่หนิงปลื้มและชื่นชอบเป็นอย่างมาก บุกมาเซอร์ไพรส์มอบแหวนที่เพื่อนซี้กระแตเป็นคนซื้อมามอบให้ทันทีที่หนิงนั้นเห็นตีนาก็ต้องบอกเลยว่าเธอออกอาการเขินอย่างหนัก งานนี้ตีนาก็ไม่ได้มามือเปล่ามอบดอกไม้ช่อโตมาให้เป็นของขวัญวันเกิดกับผู้จัดสาวคนเก่งอีกด้วย เรียกว่าวันเกิดในวัยเลข 4 ปีนี้ ของสาวหนิงดูจะแฮปปี้สุดๆไปเลย